3 พลังคำพูดดึงดูดเงินทุกวันคำพูดที่ 1 เงินไหลมาเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่ใช่คำท่องเล่นๆนะแต่มันฝังความเชื่อใหม่ ให้สมองเชื่อว่า เงินไม่ได้มาด้วยโชค แต่มาเสมอแบบธรรมชาติไม่ต้องพยายามจนเหนื่อย ข้อที่ 2 ฉันเปิดรับเงินทุกทางอย่างง่ายดายฟังดูธรรมดานะ แต่เปลี่ยนคลื่นพลังจากขาดเป็นเหลือ คุณไม่ต้องรอให้เงินมาจากทางเดียว ต้องรอเงินเดือนต้องรอโบนัส ให้คุณเปลี่ยนมาเป็น เงินมาได้จากทุกทิศทางทุกเวลาคำนี้มันจะขยายขอบเขตความเป็นไปได้ และก็เปิดประตูใหม่ให้เงินเข้ามา ข้อที่ 3 ขอบคุณเงินที่ได้รับ และขอบคุณเงินที่กำลังจะกลับมาอีก นี่คือพลังของการ gratitude คุณต้องไม่จ่ายเงินแบบกลัวหาย ต้องจ่ายเงินแบบคนที่มั่นใจว่ามันจะไหลเวียนกลับมา จักรวาลจะตอบคลื่นนั้นด้วยการไหลกลับมาจริงๆ ไปฝึกพูดดูนะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินแบบง่ายๆ สบายๆ ชอบข้อไหนคอมเมนต์มาดูนะคะ